สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Wallet Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ การปลดล็อกสกิลด่านน้ำแข็งนะครับ ตามที่คลิปที่แล้วนะครับผมได้ ทำให้ดูไปแล้วนะครับ ว่า ปลดล็อกสกิลมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ เพื่อนๆนะครับไปดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ปลดล็อกสกิลด่านน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผม แล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จครับ ให้คุณเข้ามาที่ Root Explorer นะครับ หลังจากที่เข้ามา Root Explorer แล้วนะครับ คุณก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณเข้าไปที่ Data ครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Data อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า LG Cookie นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์ครับผม จากนั้นเข้าไปที่แผ่นครับผม แล้วก็เข้า Line BC นะครับ ที่ลงท้ายด้วยว่าคำว่า Data ข้างหลังนะครับ ไฟล์โฟลเดอร์แรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณย้ายมาที่ดาวน์โหลดครับผม ก็เลื่อนลงมาครับ คุณดาวน์โหลดไฟล์ปลดล็อกสกิลไว้ที่ไหน คุณเข้าไปที่นั่นนะครับ หลังจากได้ที่หน้าเข้าคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วกด ที่โฟลเดอร์ที่มีลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วกด go to เลยครับผม หลังจากที่ได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ให้คุณก๊อป ไฟล์นะครับที่มีชื่อ ดังต่อไปนี้นะครับ ที่ติ๊กถูกอยู่ตรงนี้นะครับ Special Game นะครับ ก็ Copy ครับผม แล้วก็มาวางไว้ที่นี่ครับ กด แค่นี้ครับ ก็เป็นการปลดล็อกสกิลน้ำแข็งแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะ ใครนะครับที่ อยาก เล่นแบบ เร็วอะไรแบบนี้นะครับผม นะครับ ก็เป็นการแฮกเกมอย่างหนึ่งเนาะนะครับ ก็ขอให้สนุกสนุกกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอขอบคุณครับ